ฮัลโหลทุกคน วันนี้ขอพาดูกระบะอีกสักคันนะคะ สวยจริงๆนะคะ อดใจไม่ไหวต้องรีบมารีวิวให้ดูกันนะคะ เพื่อนๆเป็นเจ้าของกระบะคันนี้ได้นะคะ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่าง วันนี้ขอพาดูกระบะตัวสูงนะคะ Isuzu Dmax นะคะ Z Prestige สองจุดห้า รถเกียร์ออโต้ ออปชั่นจัดเต็มนะคะ รถปี สองพันสิบสาม กับราคาพิเศษเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทุกจุดเลย ทุกคนคันนี้ผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทนะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ได้ลงแม็กยางใหม่ให้นะคะ พร้อมลุยพร้อมใช้งานนะคะ เผลอนิดนึงนะ พาน้องไปสนามหญ้ามานะคะ เดี๋ยวก่อนส่งมอบจะทำสปาขัดเคลือบสีให้นะจ๊ะคุณดีนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกแบบนี้เลยนะคะ กันสาดนะ มาให้ครบนะคะ มือจับโครเมียมด้วยค่ะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ นี่มุมนี้นะคะ หล่อฝุดๆนะคะ มีกล้องหลังให้หนึ่งตำแหน่งนะคะ พร้อมแบบมือจับโครเมียมนะคะ รอบคันมาให้เลย และคันนี้ตรงรุ่นของเขาค่ะ Z Prestige นะคะ ดี ดี ไอ วี จี เอส นะคะ Isuzu D-Max นะคะ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ นี่นะคะ ภายใน Max Liner นะคะ ตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ พร้อมลุยทุกสถานการณ์นะคะ พาคุณเดินทางได้ปลอดภัยทั้งครอบครัวเลย เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในเลยดีกว่าค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ภายในนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังดำแดง นะคะ สวยเลยนะคะ เบาะฉ่ำวาวมากนะคะ เดี๋ยวซูมเอาให้ดู นี่นะคะ ภายในก็จะโปร่งๆโล่งสบายแบบนี้ ที่พักแขนอยู่นี่นะคะนะคะ ยังสวยฉ่ำอยู่เลยนะ ภายในรถสะอาดสะอ้านนะคะ ไร้กลิ่นอับชื้นใดๆทั้งสิ้นนะคะ มามาดูกันที่ที่นั่งคนขับเลยดีกว่าค่ะ สำหรับที่นั่งคนขับนะคะ ก็เป็นเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้เลยนะนะคะ ทุกที่นั่งคือสวยฉ่ำๆนะคะ ลายเบาะสวยมากทุกคนนะคะ ความเข้มความเท่นี้นะ ต้องยกให้เขาเลยค่ะ มา มาขึ้นรถกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ให้ดูว่ากุญแจนะคะ มีมาให้นะคะ ครบชุดแบบนี้เลยนะคะ และเป็นรถปี สองพันสิบสาม ไมล์น้อยวิ่งไป หนึ่งหกสามสี่สามห้า เท่านั้นนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ แล้วก็ได้มัลติฟังก์ชันนะคะ ปรับโหมดต่างๆนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ได้นะคะ เชื่อมต่อกับหน้าจอได้เลย ปรับเสียงขึ้นเสียงลงตรงนี้ ขึ้นรถนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์กับตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นจอเดิมนะคะ มีโหมด Navigator ระบบนำทางให้นะคะ กล้องหลังเป็นยังไงมาดูกันนะคะ กล้องหลังก็คมชัดแบบนี้เลยนะคะ ทุกเมนูก็พร้อมใช้งานนะคะเพื่อนๆคะ นี่นะคะ ระบบนำทางโทรศัพท์นะคะ โหมดรักสิ่งแวดล้อมก็มานะคะ แอร์นะคะ ก็จะได้แอร์ดิจิตอลนะคะ สามารถกดปุ่มออโต้นะคะ แอร์ทำงานได้ตามปกติเลยนะ ปรับแรงลมนะคะ อุณหภูมิได้ที่ด้านข้างนี้เลยนะคะ มีโหมดการขับขี่นะคะ แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น คือขับได้สบายอะ่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ทุกวัย คือคุณสามารถขับกระบะ ได้ขับเกียร์ออโต้แบบนี้ก็สบายเลยนะทุกคนนะคะ เกียร์ธรรมดาพอยังขับไม่ได้เลยอะ นะได้กระบะเกียร์ออโต้ยังได้พอขยับนะ ขยับรถมาให้ทุกคนได้ดูบ้าง <laughs> นะคะ book service ติดรถมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ อ่ะรถปี สิบสาม นะคะ ที่ยังฉ่ำๆแบบนี้เลยนะ ด้วยรถคุณภาพดีๆ ที่จัดมาให้อีกหนึ่งคันนะคะ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น พี Dmax นะคะ สองจุดห้า นะคะ Z Prestige นะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันสิบสาม ราคาพิเศษเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะ อยากได้คันนี้เป็นเจ้าของต้องทำยังไงนะคะ พิมพ์สนใจด้านล่างหรือว่าติดต่อช่องทางที่ให้ไว้นะคะ ที่ subscribe ด้านล่างได้เลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมาก ๆ เลยทุกคนนะคะ ที่ดูกันจนจบนะคะ รถสวย ๆ รถบ้านๆ ดี ๆ แบบนี้พร้อมส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะ ออกรถจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ